สวัสดีครับสุระสินพาโชควันนี้พารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางพ่อสมปองเซียนวิ่งลูดนะครับ เซียนวิ่งตัวเดียวบ่เคยพลาดนะครับ เอาตามกันต่องวดวันที่1ที่ผ่านมากะผ่านนะครับ มื้อนี้มาตามงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับมาไปตามไปฟังน้ำกันครับพี่น้อง
ผู้ถือเรียนที่ หนึ่งอยู่นี่
แต่ว่าจับคู่เขามานี่มาบ่แม่นสองสามงวดแล้วบ่
งวดก้อนนั้นเขางวดก้อนก็เขางวดวันหนึ่งนี่จับบ่ถือ
จ้า ค่ะ
ไปดันใช้บัก38บ่เลขนี่คันออก78บ่ถือเราเรียกขาดยิ้ม
เอ้า ว่ามันมาแล้ว
เอออ่านมาแล้วมันออกแล้วว่าเอาเลย
ไปคาทีมซ้ำ
เออ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาไหม
เอาเลข8ไว้ลักมวยบ่ว่าซั่นบางนึง
ค่ะ
ดันไปเป็นลักมวยบนบุญวะนี่
แต่ว่ามันก็มาหลักสิบล่าง
เออมันมาอยู่ดอกมันมาหลักสิบล่างหลักมวย
เพราะว่า
ถ้ามันเป็นเลข8น่ะมันนึงนั่นก็คือว่ามันสิเป็นหลักมวยอยู่ดิแ
ถามพ่อแล้วแหม่
ค่ะ
ต่ว่ามันก็บินเกี่ยวขึ้นเป็นเรื่อง
อ่านบ่ออก
พ่อ งวดนี้วิ่งตัวไหนครับ
วิ่งเลขศูนย์ตัวเลขมัน
ศูนย์ อันนี้เลขสามตัวป่ะพ่ออันนี้เลข
อันนี้เลขเขาเห็นออกมาซื่อ
บ่
ตัวที่เอาตัวไหนพอวงให้แน่
ๆนี่ เลขนี่เลขมันมีสองตัวนี่มี50กับ70นี่ มันมีสอง
เก้ากับศูนย์ได้ยังไง
9กับ0อันนี้แนวอะไรออกมาจากนี้
ครับ
มันออก8แล้วก็มี9กับ0
โอ้
มันออก6แล้วมันมี7กับ8จังเสียนะ
ครับ
เอาให้พ่อแล้ว
มันบ่
พ่อให้2 เม็ดเท่านั้นป่ะอยู่นี่
เออมีสองอันนั่นสิตัว
เราบ่ให้หลายบ่
เอาไปยังไงเอาไปทั้งสี่ผู้ถือก็มันตัว
วันนี้ให้วิ่งตัวใดก็พ่อ
วิ่งทุนเนี่ย
วันนี้วิ่งศูนย์
คันพ่อมา
ว่ามันยังช่วงมามันแล้วฟ้าอยู่บ่มันเคยเห็นมาอยู่บ่เท่า มันก็บ่เคยหนีหรอกแต่ว่าปัญหาว่าเฮาจับคู่มันนี่แต่ว่าคิดว่ามันสิไปเรียกหาเด้ ตัวคู่มันเนี่ย มันสิไปเรียกหาแล้วมันต้องไปเรียกหาแน่ๆนะตัวคู่มัน แต่ว่าเลขเจ็ดมันก็บ่เท่าใดดอกสงสัยมันสิเป็นเลขหานี่แหละ แต่ว่ามันมาทั้งสองมันมา
พ่อ วิ่งยักตัวพ่อ
วิ่งเข้ากับศูนย์ตัวเรียก
วิ่งเก้ากับศูนย์แต่ว่าเน้นไปที่ศูนย์บ่
เน้นไปศูนย์ศูนย์นี่เน้นเป็นเลขแปดเนี่ยว่าโอ้ย มันนึงนี่7กับ8มันบ่ เลขที่ว่าห้อยว่านี่ มันออก96มันก็มี678มันก็มีติดสองตัวนั้น มันติดสองตัวนะว่ามันว่าเข้ากัน
จ้า อันสามตัวนี้ว่าแม่นั่นบ่ค่ะ
บ่ตัวนี้เขาเลขวิ่งออกมาซื่อ คือนี่เลขที่ว่ามันออกมาอันนึงนี่มันออกมา98จังซี่8แล้วมันมี9กับ0จังซี่นะ
อันนี้จับคู่พ่อจับคู่ให้ตัวใดก็จ้า
จับคู่แล้วมันมี50กับ70
ศูนย์กับ70บ่มีสามตัวให้ได้บ่พ่อ
โอ้ยมันได้ทำตัวจะว่าไปเอาจะว่าไปขึ้นกันแล้วมันตั้งสองตัวก็ยังปวดหัวอยู่
โอ้ มันของกับวันที่สองหนึ่งเนาะ
เออตอนที่สองนึงให้แก้ดูดีๆก่อน
สามตัวค่อยเอางวดนี้จะ
อัน สามตัว
เอาสามตัวตรง
เดี๋ยวจะเอาให้ดอกสามตัวแต่ลอตเตอรี่ยังไม่ถืออยู่ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ที่มันนึงน่ะ
ใจเย็นๆ
พ่อ50กับ70วงกลมตัวไหนครับ
เลข50นั่นละเลขเจ็ดนี่มันก็เป็นหน่อยๆคือจะมากันอีกซะ
เน้นไปที่50
คิดว่าเลขนี้เป็น50แต่ว่ามันเป็นเลข7เป็นอยู่มันก็มาดูตายเลย บางงวดเดียวออกน้ำกันเฉย งวดก่อนก็7กับ8ออกน้ำกันคือเขาเอ้า งวดนี้ก็7กับ8มันก้าวออกกันออกคือเขาเนาะว่าตายได้ไหมเนาะ เดี๋ยวถึงที่เราเอาบ่ทันมันปีเดียวเพราะเลขมันตัวเดียวมันบนล่างมันเสียมันจับพิรุธยากเลย
ค่ะ จ้า มัน
มันบ่นิ่งเลยเฮาจังซี่นะ
พ่อมีสุดท้าบ่พ่อ
เดี๋ยวจะให้ไปละแม่ สักครู่
สักครู่อ๋อ
สักครู่
สักครู่เดี๋ยวก็เจอ
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็เจอ
ไทยพร้อมนะ
สักครู่เดี๋ยวก็เจอว่าซั่นพอแล้วว่า
สักครู่เดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวก็เจอ
เอาไปสองตัวนี่สักวันนี่หมู่บนเบิ่งมานำแต่ว่าพวกอยู่กันสิน
ครับ
นี่ทับไว้แน่มันปิวพ่อ
อยู่ใส่
พวกอยู่กาฬสินธุ์อยู่ไส
กาฬสินธุ์อยู่สมเด็จพ่อ ตัวใดพ่อให้เอาไปนั่น
บ่พวกคนนั้นพวกคนโทรมาบอกก็บอกว่าชื่อ38นี่ล่ะถูกเจ้งมันว่าซั่นอยู่กันสินมันโทรมาให้นะ
พ่อ ค่ะ
วันนี้เสียเพิ่นซื้อตัวใด
แต่ว่างวดก่อนนั่น บอกให้เน้น69กับ49เด้อซั่นแต่ว่าสงสัยสิถูกเรียกก็บ่เห็นโทรมาหา
ค่ะ
โอ
เลย
โอ้ถือเลขบ่โทรมาเลย
้
บ่ถือสิถืออยู่ดอก
จ้า
ญาติเฮาท่วงนะบ่กล้าโทรมาบ่เป็นหยังบ่ได้ขอผู้ใดเด้อซั่นดอก
จ้า
บอกบ่ได้ขอผู้ใด
บ่ได้ท่วงเด้อเนาะพ่อ
บ่ได้ท่วงบ่ได้คิดว่าสิขอเพิ่นขอผู้นี้บ่ได้บ่เกี่ยวกัน
จ้า พ่อ
แล้วแต่จิตใจของไผของมัน
พ่อแบ่งปันให้ก็ถือก็ดีใจนำเนาะพ่อเนาะ
ผู้ใดถือก็เอาไปใช้ไปถอย
จ้า
บ่ได้เป็นหยังหรอกคือพาเราไปบิณฑบาตมันก็มันบ่มันก็จบ มันเป็นจังซั่น
ให้
จ้า
เฮาก็บ่ได้ขอเพิ่นดอกบ่ได้ขอบ่ได้หยังคือลูกเต้ามาหาจังซี่เพิ่นว่าเฮาก็ได้ถือวัดผู้คนแต่ว่าธรรมดา
แนวทางซื่อ
ค่ะ
ลางเที่ยมันก็ผิดๆถูกๆแต่ว่าส่วนมากมันเลขวิ่งมันบ่ค่อยผิดดอก
กันเลขวิ่งนี่ส่วนมากบ่ค่อยพลาด
เลขวิ่งมันบ่หนีเกี่ยว
พลาดนะ
ไม่เอาเหลือเลย
เลขวิ่งเลขวิ่งบ่พลาดเนาะพ่อเนาะ
ๆวิ่ง
ว้าย พลาดยากขึ้นแล้วอีกสักครู่เดี๋ยวก็จะเจอไอ้ตัวนั้นนั่นเลย
โอ้
อยากได้มื้อนี้ไหมพ่อได้บ่
มันนั่นเฮาว่านี่มีขอออกมาอยู่แต่เมื่อคืนนี่ว่าหมู่สิบ่มา ว่าลูกเต้าบ่มาดอกที่ซั่นดอกมาหาได้โอกาสดีๆก็ค่อยเฮ็ดจังซี่นะคันพ่อจูจ้าหาแดนแล้วก็เฮ็ดผิดๆไปแล้วแล้วไปเลย
อ่า อืม
มันสิลอยเฮา เสียก็ซื่อๆมันก็โอ้ยจะไปหาถือแต่เขา ขี่ตัวขี่กงเฮาก็บ่อยากให้คนว่า
ศูนย์นี่มั่นใจบ่พ่อพ่อ
บ่ได้ก็คือบ่อยากให้
ศูนย์นี่มั่นใจหลายปานใดพ่อ
เลขศูนย์นี่มันใหญ่ให้ดอกเลขมันนี่ ล้านเปอร์เซ็นต์เวลาเลขศูนย์มาอยู่แล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์
คือว่าเลขมันสิเป็นหลักหน่วยรางถ้ามันเป็นอยู่บนเป็นหลักสิบนี่จะให้เขาจอมันกัน
คันศูนย์บ่มาเด้พ่อ
บ่ได้เฮ็ดอิหยังอยู่ โอ้ยมันเหลือฟ้ารถขี่รถมามันบ่ตกใจหรอกคันบ่มีรถผู้ให้คุณ เฮ็ดจังไดมันก็มาซั่นคือเลขสองตัวอยู่ท้ายหมู่นี่มาตลอดเฮ็ดไว้
คันศูนย์บ่มานี่เป็นไปบ่ได้
คิดว่าเลขจะได้ก็เป็นแปดเด้อเลขว่าซั่น กูจับคู่ถือว่าน้อย
งวดก่อน
มึงนึงนี่ละ
จ้า
บ้านนี้ไปซื้อเลขต้องเช้ามาว่าน โอ้ยหมู่ว่าซื้อ78ใส่กันได้แม่บ่จะไปหาซื้อใส่ม่วงกันดอก เขาเอาไปฟังแล้วเรียกเจ็ดว่าซั่น โอ้ยได้หาไม่พอจังเขาว่า บ่ได้หากระทั่งมันจะมาหาบอกนั่นหรอกบ่ซื้ออีหลี
อืม
งวดก่อนนั่นกันนี่ไปซื้อเหลี่ยมเก่าซื้อตั้ง6 9 9 6บ่เขาบอกคู่บ่กลับก็บ่กลับ
หมู่
อืม
พ่อสู้เจ้าของบ่มี
บอกว่าฟังความตัวนี้
มันเป็นจังซี่ คนว่าผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นซื้อเลขบ่ถูก
ค่ะ
ผู้เฮ็ดมันบ่ซื้อบ่ถูกมันสิเป็นอีหยังล่ะซั่นดอก
อ๋อเพราะว่าเพิ่นให้พ่อเป็นผู้บอก
เออ
อัน
เจ้าของเป็นผู้เฮ็ดเจ้าของเพิ่นบ่ซื้อนี่ถึงยากกว่านี้เลย
แบ่งปัน ค่ะ
ผู้ใดล่ะเฮ็ดกูซื้อบ้านนี้ซั่นดอก เอาบิดเดียวเขากระทั่ง
โต๊ะนี้บ่พ่อโต๊ะนี้บ่เนี่ย
ตัวนี้แล้วตัวเลข50นี่แล้วตัวมันเก่งงวดเนี่ย
ครับ
โอ้ โตเก่งนี่50บ่พ่อ
เพราะเลขมันมีสองสูตร สูตรหนึ่ง ก็บนล่าง งวดก้อนกับ6 6กับ1 6กับ1ก็เป็น7อยู่แล้วนะมันว่าแหละ บ้านนี้งวดนี้คือกันนี่ มันเป็น8กับยังตัวท้ายตัวล่างมัน
ตัวนี้บ่พ่อ นั่นนี่บ่
เอาให้เบิ่งนะพ่อเทื่อให้ลูกให้
เออโอเคนะตัวนี้ละ
เอา
หลานเพิ่นเบิ่งนะ
ยกดูพ่อ
อัน
ให้ FC เพิ่นเบิ่งนะ
งวดนี้มันเป็นตัวบนกับเป็น8ตัวล่างคนเป็น7 7 กับ 8 เป็น14เป็น15เรียกมันก็มาสู่ก็เลยเรียกก็มาหาคือเก่าเลยเนี่ย
นั่งๆไปพ่อ
เรียกมาลักษณะเขาเป็นว่าเรียกสองตัวบางหนึ่งนี่ก็ได้7กับหาเรื่องนี่แต่เขาว่าบ่มักเรียก7นั่นถือปัญหา มันออกแล้วเนี่ยมันจะมาออกตอนนี้ไว้แค่นั้น ลองดูเอาไปสักวันอีกหลายมือเพราะว่าอีกหลายมืออยู่เดี๋ยวให้พิสูจน์กันมาเรื่องนอน เห็นนิ่งๆกัน อัน มันก็พันนิ่งมันเด้แต่ว่าเห็นนี่มันว่าเรียกวิ่งมันบ่ผิดดอกแต่ว่าหาตัวคู่มันก่อน
ค่ะ
พอแยกมาทางพี่นะพ่อ
หลังจากนี้ไปเมื่อแรงนี่ก็สิไปหา
เอาพี่น้อง
ทำข่าวกันคือบอกกันนั่นคือบอกคุณเส้น
พ่อ50นี่มันใจร้ายบันไดพ่อ
เออ50นี่มันใจแล้วก็ซื้อตัวเก่านี่ละ
เป็นล้านบ่พ่อ
เออเป็นล้านไปละ ซื้อแล้วบ่เคยซื้อหลายตัวหรอกก็ซื้อตัวเดียวคนโทนรถบ่ซื้อก็แล้วไปซื้อหลายพวกนี้
น้อยๆแค้นๆเนาะครับ
ซื้อเป็นแสนซื้อก็ได้เป็นลูกเสือบ่ซื้อก็แล้วไปถือว่าเจ้าของมันมีโชคมีหมันก็พอตัวนั้น เออ เขาซื้อเรียกเขาเคยเป็นจังซี่แหละ
ค่ะ
มันใจตัวเองก็ซื้อตัวนั้นตั้งทางลงหรอก ซื้อจนเจ้าของมือว่ากูว่าใครไรปานนั้นเนี่ย ว่าจะซื้อ 98อยู่นี่เขาว่าให้ซื้อ
อืมมันอั้น
เออเขาว่าให้เขาว่าเรียกดังว่าจะใจมันบ่ตรงกันเนี่ย
ค่ะ
ว่าให้กูก็บ่เอามันบ่ได้สอนนี่แหละ ว่ากูซื้อมันทั่วซื้อนะฮะเดินออก
ถ้าเพิ่นให้เขาสิได้เนาะพ่อเมื่อวานนี้เนาะ
เขาว่าให้เขาก็อันพวกเจ้ามือเขาก็ย่านใจนี่
เขาบ่ให้เนาะ
เขาว่าขายอะไรเขาอัน
พี่น้องก็เป็นแนวทางพ่อสมปองนะครับนำไปพิจารณาเบิ้งนะครับ มักกะจัดคัดกระพานท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ